ครับผมคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเปลี่ยนหน้าจอตัว Redmi แปด เอ กันนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะครับ ว่าต้องมีอะไรบ้าง เริ่มแรกเลยก็ต้องมีจอหนึ่งชุดนะครับ จอชุดนี้เราก็หาได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ ก็จะมีจอหนึ่งชุดแล้วก็มีเซตไขควงนะครับ เซตกาวหลอด เซตนี้ส่วนมากเขาจะแถมมาให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยครับ ผมก็จะเริ่มจากถาดซิมนะครับ ถอดถาดซิมออกก่อน สามารถใช้เล็บนะครับ แกะได้เลย แต่อันนี้ผมไม่มีเล็บผมก็จะต้องใช้ตัวนี้ บิดๆหน่อยนะครับ พอแกะเครื่องมาแล้วนะครับ ขันน็อตเลย น็อตจะเป็นสีเขียวนะครับ เหมือนน็อตเคลือบน้ำยากันช็อตมาด้วย ปลดขั้วแบตออกก่อนเลยครับ แพจอจะอยู่ตรงนี้นะครับ แพจออยู่ตรงนี้ ถ้าจะเปลี่ยนจอรุ่นนี้ต้องแกะตัวล่างออกด้วยนะครับ ถ้าไม่แกะเดี๋ยวมันจอจอเก่าออกไม่ได้ เริ่มขั้นตอนการเอาจอเก่าออกเลยนะครับ เอาท่านท่านผู้ชมสามารถใช้คัตเตอร์เลยก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีแผ่นเหล็กบางๆอย่างนี้ หรือวิธีไหนก็ได้ครับที่เอาจอออกได้ ผมจะใช้แผ่นเหล็กอย่างนี้ตัดขึ้นมานะครับ แล้วก็โปะใส่สอดเข้าไป ประมาณนี้นะครับ จอนี้ก็มันมีคนรับซื้ออยู่นะครับ จอละสิบบาท ถ้าเป็น ไอ ซี เล็กนะครับ ไม่มี ไอ ซี ใหญ่ สามารถไปรีไซเคิลต่อได้พวกแพรอ๋อ ก่อนเราจอเก่าออกอย่าลืมเอาตรงนี้มาด้วยนะครับ ชุดดักฝุ่นลำโพงตัวนี้ ดึงมาด้วย นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ ใส่เข้าไปเพื่อความเรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่ใส่แล้วมันจะเป็นช่องเว้าช่องโหว่ต่อมาครับทำความสะอาดเลย เดี๋ยวค่อย test จอทีเดียว นั่งขูดเอาพวกฝุ่นหรือว่ากาวเก่าออกนะครับ ตามขอบๆที่เราจะติดกาวใหม่ลงไป ตรงนี้ขอบๆนี้นะครับ ขัดออกรอบๆ หาอะไรก็ได้นะครับ มาขัด ไม้ใช้เป็นไม้ติมก็ได้ครับ โอเคครับ หลังจากเราทำความสะอาดนะครับ ผมก็ใช้หาอะไรมาขูดกาวขูดกระจกเก่าออกหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้แปรงนะครับ ปัดๆหน่อย ทีนี้นะครับ เป็นขั้นตอนการลองจอ test จอใหม่ของเราที่เราซื้อมา ก่อนติดกาวนะครับ อย่าลืม test จอก่อน ใส่แพรจอเข้าไปครับ เราจะได้ลอง test ประกบ body ด้วยว่ามันมีมุมไหนไหมนะครับ ที่ไม่ลง โอเค ลงสนิททุกจุดอยู่นะครับ ต่อมาครับ แปะแพรเข้าไปเลยแปะแพรเข้าไป ใส่แบตครับ เปิดเครื่องครับโอเคครับ พอตัวเครื่องขึ้นมานะครับ เราก็ลอง test ลากแอปดูนะครับ แตะแช่ไปที่แอปใดแอปหนึ่งเดี๋ยวนะมันทำไมลากแอปไม่ได้ครับ ลากแอปบนรอบๆจอดูนะครับเหมือนเครื่องจะอืดๆด้วยนะครับ เป็นกับเครื่องนะครับนี่ ถ้ามันอืดๆอย่างนี้ เอาลากแอปวนดูครับ โอเคครับท่านผู้ชม ผมคงต้องไปหาจออีกจอหนึ่งมาลองดูนะครับ นี่นะครับ เป็นสาเหตุที่ ต้องเทสจอก่อน เดี๋ยวเอาอีกจอมาลองดูว่า ถ้าอีกจอเป็นเหมือนกันแสดงว่าเครื่องเขาช้านะครับตัวนี้ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนจอก่อน มาแล้วครับผมท่านผู้ชมเราก็ได้จอใหม่มาแล้ว นี่จอ แปด เอ เปิดเครื่องอีกรอบหนึ่งครับ มาดูนะครับว่าจอนี้จะลื่นไหมแต่จอนี้เหมือนจะลื่นกว่าจอเมื่อกี้นะครับ ชึบชึบ ใช่ครับโอ้จอนี้ลื่นแสดงว่าเป็นที่จอนะครับท่านผู้ชม จอนี้ดีนะครับ โอเค ใช้ได้ครับ อย่าลืมเทสจอก่อนทุกครั้งนะครับก่อนเราติดกาว เราเทสปรับแสงดูครับ แสงปรับได้ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ผ่านนะครับตอนนี้ใช้ได้ โอเคครับปิดเครื่องลงได้เลยครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการใส่กาวนะครับ ก่อนใส่กาวอย่าลืมใส่ตัวนี้ลงไปด้วยนะครับตัวกรองฝุ่นลำโพง แปะเข้าไปที่ข้างบนหัวกล้องครับ ประมาณนี้ แล้วก็ทากาวครับ กาวนี้ช่วงนี้ไม่ต้องทานะครับ ช่วงนี้ไม่ต้องใส่ข้างบน ช่วงกล้องแล้วก็ลำโพงเราจะไม่ใส่กาว ใส่แค่รอบๆลงมาพอ ข้างๆนะครับ ข้างๆก็ติดอยู่มากแล้ว ทากาวนะครับ แล้วก็ แกะแพดแกะสติกเกอร์จอตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะมีกาวอยู่ ใส่สายแพรเข้าไปครับ
แต่ยังเขายังไม่มารับ
ประกบจอลงไปนะครับ แล้วก็ลูบกาวที่มันเกินๆออกมาทิ้งได้เลยครับ เราก็ลูบกาวตามขอบๆทิ้งหน่อยนะครับ แล้วก็มาแปะได้เลย แล้วก็มาประกอบได้เลยนะครับ ใส่แพรแบตเข้าไป ใส่แพรจอครับ กดกดเข้าไปหน่อย ขันน็อตเลยครับ กดฝาหลังเลยครับ เอายางมารัดนะครับ ยางรัดแกง เปิดเครื่อง ใส่สายซิมนะครับ รัดยางทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วเราค่อยมาแกะยางแล้วก็เอาเครื่องไปใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ตรงนี้ โอเคครับสำหรับการเปลี่ยนจอ Realme Redmi แปด เอ นะครับ ก็จะขอจบไปเพียงแค่นี้ เดี๋ยวไปต่อกันใหม่คลิปหน้านะครับ